โดยเพจชื่อชายแดนใต้ได้เปิดเผยภาพที่สร้างความประทับใจในโลกออนไลน์ เมื่อเจ้าอาวาสวัดห้วยยอดจังหวัดตรัง ได้เดินทางลงพื้นที่ไปยังปอเนาะทางควายอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ท่านไปทำไมครับ ท่านไปเพื่อเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจบาบอและชาวมุสลิมในพื้นที่ ซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่ผ่านมา โดยทางเพจนั้นได้เขียนข้อความว่า ต่างศาสนาแต่อยู่ข้างกันเสมอ และบอกว่าภาพประทับใจในวันที่ทุกคนต้องการกำลังใจ เจ้าอาวาสวัดห้วยยอดจังหวัดตรัง เดินทางไปเยี่ยมบาบอปอเนาะทางควายอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ภาพนี้สะท้อนมิตรภาพระหว่างศาสนา พระสงฆ์กับบาบอโอบกอดกันด้วยความห่วงใยในวันที่ยากลำบาก ความต่างทางศาสนากลายเป็นเพียงรายละเอียดเล็กๆ เพราะหัวใจของมนุษย์นั้น เหมือนกันเสมอน้ำใจที่ไร้พรมแดน สันติสุขที่เกื้อกูลกัน ช่วยเหลือกัน ช่วยสร้างความเข้าใจ และย้ำให้เราเห็นว่า ความดีนั้นเชื่อมโยงทุกศาสนาเข้าด้วยกัน เป็นภาพที่น่าประทับใจมาก และเป็นภาพที่จะช่วยเตือนใจเราหลายประการ โดยเฉพาะพวกใจชั่ว ใจทราม ไม่รู้ว่าสถานการณ์ไหน เวลาใดที่เรียกกันว่ากาลเทศะ ควรจะแสดงออกซึ่งสิ่งใดนะครับ เวลานี้มีพวกผีเปรตทั้งหลาย ไล่จิกกินความวิบัติ ซากศพ ความตายที่หาดใหญ่มาก บทเคี้ยวทางการเมืองกันอย่างเมามันเลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่นเพจด้อมส้ม ที่ชื่อเพจพรรคประชาชน แต่ไม่ใช่ของตัวพรรคนะครับ ใช้ชื่อเป็นราวกับเป็นเพจของตัวพรรคเลย ใช้ชื่อเพจว่าพรรคประชาชน People's Party เป็นเพจของกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคประชาชน โพสต์ข้อความว่า หรือว่าจะเอาภัยพิบัติน้ำท่วม มาปกปิดข่าวสแกมเมอร์ คิดว่าคงไม่เลวขนาดนั้น ขออนุญาตพูดสั้นๆว่าไอ้บัดซบ เพียงแค่ความคิดนี้ผุดขึ้นมา รากฐานของความคิดนี้ต้องบัดซบปานใด ภัยพิบัติน้ำท่วมเป็นภัยธรรมชาติ ตั้งสติถ้าพ่อมึงไม่เคยให้สติมาไปถามจากแม่ และถ้าพ่อแม่มึงตายหมดแล้ว ให้มึงตั้งสติให้ได้ด้วยตัวเอง จึงจะดำรงความเป็นมนุษย์อยู่ในสังคมนี้ได้ ใครจะเอาภัยพิบัติน้ำท่วมไปปกปิดข่าวสแกมเมอร์วะ และจะปกปิดได้ยังไงถ้าพวกมึงทวงกันเสียทุกวัน ประการแรก ภัยพิบัติน้ำท่วมนี่มีใครเอาใช้สายยางไปฉีดจนน้ำท่วมหาดใหญ่ไหม ไม่มี นั่นเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าฝน300ปี แปลว่าตกหนักมาก แต่เดิมเนี่ยระบบรองรับการระบายน้ำของหาดใหญ่เนี่ยรับฝน50ปีต่อมาก็ขยายเป็นการรับฝน100ปี นึกว่าพอแล้ว ปีนี้ไม่พอครับ ปีนี้ปรากฏการณ์ความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศที่เรียกว่า climate change นั้น ทำให้เกิดปรากฏการณ์ลานีญา ฝนตกหนักมากและเป็นลักษณะฝนแช่ บางคนเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า rain bomb คือเมฆมันลอยอยู่เหนือหาดใหญ่แล้วมันก็ตกอยู่นั่นแหละไม่เคลื่อนไปไหนเลย ตกหนักมาก ใครแกล้งล่ะครับ ใครทำให้เมฆกลุ่มนี้ค้างอยู่เหนือท้องฟ้าหาดใหญ่สงขลาและจังหวัดใกล้เคียงเพื่อจะได้กลบข่าวสแกมเมอร์ล่ะครับ ไปเอาจิตใจบัดซบแบบนี้มาจากไหน และก่อนจะพิมพ์ไม่ได้กลั่นกรองถ้อยคำบัดซบพวกนี้ก่อนจะพูดออกมาเลยหรือครับ ถามว่าสิ่งที่คนหาดใหญ่สงขลายะลาปัตตานีสตูล และอีกหลายพื้นที่ที่เขาต่อสู้อยู่เดี๋ยวนี้เขาสู้เพื่อจะมีชีวิตรอดต่อไป ในขณะที่เกรียนคีย์บอร์ดบัดซบ คนนี้ คิดได้แค่ว่าหรือว่าจะเอาภัยพิบัติน้ำท่วมมาปกปิดข่าวสแกมเมอร์ ไอ้ห่า คนคนนี้มันงอกมาจากอะไรวะ สัตว์เดรัจฉานหรือพืชพันธุ์ตระกูลใดมันจึงได้ห่างไกลจิตใจของความเป็นมนุษย์อย่างเหลือเกิน ใช่ ระบบการจัดการมีความผิดพลาดเยอะแยะไปหมด แต่ถามว่า คำว่าหรือว่าเอาภัยพิบัติน้ำท่วมมาปกปิดเนี่ยมึงคิดได้ยังไงก่อน แบ่งเป็นสองส่วนเลยภัยพิบัติเกิดขึ้นจากปริมาณน้ำฝนที่มากเกินการคาดการณ์โดยประสบการณ์ของคนในหาดใหญ่ แม้จะมีข้อความแจ้งเตือน ก็อ่านแล้วก็เฉย เพราะประสบการณ์สูงสุดที่เขาเคยเจอคือฝน100 ปี ครั้งนี้มันเป็นฝน300 ปี และประสบการณ์ของพวกเขาจะดูธงแดงและการแจ้งเตือนจากนายกเทศมนตรี นั่นคือความผิดของแป้น ตามมา มันมีองค์ประกอบของความผิดพลาดประกอบเข้าด้วยกันอยู่หลายประการ หลังจากนั้นพอฝนตกมาหนักมากและน้ำท่วมเร็วมากอพยพกันไม่ทันแล้วและแผนการอพยพก็ไม่มีไม่เป็นระบบจะให้อพยพไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ มั่วไปหมด สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าการจัดการที่ล้มเหลวนำมาสู่โศกนาฏกรรมมากมายหลายประการ แต่ไม่มีความบัดซบใดเท่ากับการโพสต์ว่าหรือว่าเอาภัยพิบัติน้ำท่วมมาปกปิดข่าวสแกมเมอร์ การออกตัวว่าคิดว่าคงไม่เลวขนาดนั้นเนี่ยควรเอาไปบอกตัวเอง ไอ้คนที่โพสต์เนี้ย ควรเอาไปบอกตัวเอง เอาโพสต์ขึ้นมาดูอีกครั้งจะเห็นชื่อของคนที่โพสต์นี้ เห็นไหมฮะ แทนคุง คือชื่อของคนที่โพสต์ จิตใจมันช่างต่ำทราม ความคิดมันช่างบัดซบ อย่างเหลือเกิน